สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้อง พัทนีย์นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อย คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ผมก็อยากจะมาพูดคุยหลังเกมในรอบ แปด ทีมสุดท้ายหน่อย สำหรับ สอง คู่แรก ซึ่งโอ้โห ผมว่ามันจริงๆนะครับ ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เกมที่ญี่ปุ่นเองก็อาศัยความเหนียวครับ เอาชนะทางด้านของสาวเนเธอร์แลนด์มาได้นะครับ ตอนสุดท้ายเนี่ยอีกคู่นึงอิตาลีก็ต้องบอกว่าเหนือชั้นแบบ สุดๆ แบบชนิดที่ว่า ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันว่ามัน perfect ไปหมดนะครับ ก็อยากจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของต้องพัทนีย์นะครับ แบบสไตล์ของต้องนี่แหละ อาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าก็เป็นสไตล์ผมนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ตามเรื่องราวตาม fact ที่น่าสนใจนะครับ รวมถึงถ้าใคร ชอบชอบแบบเยอะๆนะฮะ ก็สามารถกด Super Thanks กดไลค์ กดแชร์ กดทุกๆอย่างฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละครับ มาพูดถึงแล้วกันเกริ่นกันขนาดนี้นะครับ คู่ของเราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะไปเริ่มที่คู่แรกก่อน คู่นี้ผมดูแล้วแบบคิดไว้แล้วเชียวว่าต้อง ห้า เซตนะครับ ซึ่งอ่ะเกมระหว่างญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยจริงๆผม preview ไปก่อนหน้าเกมนี้อยู่แล้วว่าบอกว่าเฮ้ยเกมนี้ผมมองว่ามันจะยาวถึง ห้า เซตนะครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ โดยรายละเอียดเกมนี้เนี่ยแน่นอนครับ เซตแรกเนเธอร์แลนด์เนี่ยอัดไปก่อนนะครับ โดยการใช้ผู้เล่นเนี่ยตัวรุกอย่างมาริเจสเปอร์ หรือว่าจะเป็นสตาร์นะครับ เอลิสจิมเมอร์มัน มีดัมบลิง โอ้คอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนทำแต้มกันต่อเนื่องอ่ะก็ชนะไปก่อนนะครับ แล้วก็เซตสองญี่ปุ่นก็ชนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตสามเนี่ยเนเธอร์แลนด์ชนะอีก เซตสี่เป็นญี่ปุ่นชนะ ตอนสุดท้ายครับกลายเป็นว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยก็อาศัยความเหนียวในช่วงท้ายนะครับ สามารถเอาชนะ ทางด้านของเนเธอร์แลนด์ไปได้ เราจะเห็นได้ว่าครับในเกมนี้ญี่ปุ่นคงสไตล์แบบเดิมนะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันเพิ่มมาเนี่ยดูการเสิร์ฟตัดเกมรุกของยูกิโกะวาดะ ผมยอมเลยว่าโอ้โหมันเสิร์ฟดีมากนะครับ และจังหวะการ counter attack ทำได้ดีครับ โดยมายูอิชิกาวะนะครับ นี่คือแต้มที่ทำให้เธอผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ก็ถือว่าญี่ปุ่น เล่นได้ตามมาตรฐานตามที่คุยจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมนะผมมองว่าญี่ปุ่นเองเนี่ย ชุดนี้นะครับ สามารถไปได้ถึงรอบชิง ผมมองว่างั้นนะ ถามว่าทำไมผมมองว่าคือมันมีในเรื่องของความตั้งใจ ความอึด ความเบสิกพื้นฐานมีหมดนะครับ ถ้าไปไล่เรียงจริงๆเนี่ยในเกมนี้เนี่ยถ้าผมมองจากรายละเอียดเลยนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่าเนเธอร์แลนด์เองเนี่ยเป็นทีมที่เล่น ในสไตล์ยุโรปแต่มีความคล่องตัว ในสไตล์ยุโรปที่มีความคล่องตัวก็คือพวกเขามีเรื่องของส่วนสูงที่เยอะอยู่แล้วนะครับ รวมถึงในเรื่องของการเล่นหน้าบล็อกดีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเพิ่มเติมคือการเคลื่อนที่เร็วไม่ว่าจะเป็นตัว middle blocker ตัวหัวเสาหรือบีหลัง เนเธอร์แลนด์มีสิ่งนี้ที่แตกต่างจากทีมอื่นๆในยุโรป แต่อาจจะไม่ใช่ที่สุดของยุโรป เพราะว่ามันมีทีมที่เก่งกว่าอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องไม่พูดถึงนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเองเนี่ยด้วยความที่เรารู้มาตลอดนะครับว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกับเราเดี๋ยวเห็นพัฒนาการของเขามาเรื่อยๆ แน่นอนครับ ญี่ปุ่นเองไม่ได้มีความสูงนอกจากหรือว่าสูงกว่าทีมสาวไทยสักเท่าไหร่ แต่ญี่ปุ่นมีเรื่องของความเหนียวแน่น เบสิกพื้นฐานที่เขาใช้คำว่าฝึกมาอย่างยาวนานของญี่ปุ่น อันนี้ผมผมต้องพูดคำนี้นะ คือมันต้องพูดทุกครั้งว่าย้ำว่าถ้าเราจะเท่าญี่ปุ่นมันต้องเป็นน้องชุดใหม่ที่สร้างกันมาใหม่ น้องชุดนี้ถามว่าไม่ดีไหมสำหรับสาวไทยดีครับ แต่ว่าเรื่องการปูพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะช้ากว่าญี่ปุ่นในแบบนี้ละกันผมพูดประมาณนี้ นั่นก็เป็นแฟกต์ที่แบบญี่ปุ่นเองก็สามารถทำให้ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ ทีนี้มาไล่เรียงผลงานส่วนตัวผมไล่อย่างนี้แล้วกัน มาเริ่มต้นกันที่ฮารุโยะชิมามุระก่อน ชิมามุระเนี่ยผมว่าแน่นอนเขาเป็นคนที่มีเรื่องราวของการเล่นเนี่ยหน้าบล็อกในการกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีอยู่แล้วสำหรับผมและเกมนี้ที่เจอเนเธอร์แลนด์ก็ทำได้ดีนะครับทางด้านของชิมามุระเองเนี่ยในเกมนี้นะครับเธอก็พยายามทำอย่างดีที่สุดเกมนี้ญี่ปุ่นมีบล็อกน้อยมากนะครับบล็อกแค่สามครั้งเพราะว่าด้วยความที่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเนเธอร์แลนด์มีความคล่องตัวมีความสูงใหญ่นะครับชิมามุระเนี่ยในเกมนี้ก็บล็อกไม่อยู่นะครับแต่ว่าชิมามุระเองเนี่ยเธอก็จะไปได้ในเรื่องของการเล่นบอลไหลหลังบอลสั้นหน้าซึ่งเกมนี้เธอได้มาถึงเก้าแต้มผมมองว่าชิมามุระทำผลงานได้ดีในในตามที่เธอควรจะต้องทำได้แล้วกันนะครับเพราะว่าในเมื่อมันเล่นบอลเร็วเจอบล็อกใหญ่เล่นไม่ได้เจอเราจะจะไหลหลังมันก็ติดนะครับก็อยู่ในมาตรฐานนะครับในขณะที่อีกหนึ่งคนโอ้คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เล่นดีสม่ำเสมอแล้วกันนะครับสำหรับมายูอิชิกาวะณตอนนี้มายูเองก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำแต้มที่สุดเยอะที่สุดของการแข่งขันครั้งนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะผ่านรอบนี้และก่อนที่จะลงแข่งขันอีกสองคู่ณตอนนี้หลังจากจบเกมนี้เนี่ยมายูอิชิกาวะนะครับทำแต้มรวมทั้งหมดไปแล้ว เก้าสิบเก้า แต้มนะครับใช้คำว่า เก้าสิบเก้า แต้มนำเป็นที่หนึ่งอยู่ณตอนนี้ครับตามมาด้วยพาวล่าโกนูนะครับแข่งแมตช์ที่ต่อกันมาพาวล่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับเกมนี้เนี่ยมายูอิชิกาวะกดไปถึง ยี่สิบห้า แต้มแล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับลูกจบการตีนี่คือความฉลาดของมายูอิชิกาวะครับก็ยังคงเป็นตัวหลักที่พึ่งพาได้เสมอนะครับส่วนตัวเซตอย่างนานามิเซกิเนี่ยวันนี้อาจจะไม่มีแต้มดักเล่นบอลสองหรือว่าบอลบล็อกไม่ค่อยติดนะครับแต่สิ่งที่แสดงให้เห็นคือเซกิเนี่ยผมมองมาหลายเกมแล้วเซกิเป็นคนที่แจกบอลได้หลากหลายนะครับมีโอกาสการมองหน้าบล็อกฝั่งตรงข้ามและแจกบอลให้เพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะฉลาดผมถามคนที่เล่นวอลเลย์บอลเนี่ยหรือว่าหลายๆคนที่ปรึกษากันเนี่ยผมก็ถามว่าพี่จะเรียกอะไรมันก็คงเหมือนฟุตบอลที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นคนที่มีเซนส์ในการจ่ายบอลในการมองเกมฝั่งตรงข้ามดังนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ญี่ปุ่นยุคนี้เนี่ยพอมันเป็นเซกิเนี่ยมันก็จะมีการแจกบอลที่หลากหลายแต่ไม่ได้หมายความว่าซึคาสะไม่ดีนะครับซึคาสะก็ดีแต่เซกิมันดีกว่าเลยต้องลงก่อนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมดาของการเป็นโค้ชอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นโค้ชทีมไหนก็ตามคุณก็ต้องเลือกคนที่ดีกว่าลงสนามนั่นคือสามคนที่เป็นตัวจริงในเกมนี้แล้วก็ต้องบอกว่ายืนระยะจนจบห้าเซตนะครับในขณะที่อีกสองคนเนี่ยก็ ยืนระยะเช่นกันก็คือยูกิโกะวาดะ เมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้ววาดะวันนี้ผมว่าวาดะไล่ระดับ จากเกมที่รอบแรกค่อยๆมาค่อยๆมามาเริ่มมาดีขึ้นเกมกับไทย เกมนี้ก็มาพีคอีกนะครับ กดไป ยี่สิบสี่ แต้มอ่ะยี่สิบเจ็ด แต้มขออภัย แล้วก็มีในเรื่องของการเสิร์ฟตัดเกมรุกที่ สุดยอดนะครับ วาดะนะครับ ทำเกมรุกเนี่ยมีเสิร์ฟ ace เนี่ย ในเกมนี้เนี่ย ทำได้นะสำหรับยูโกะวาดะ กดไปนะครับ สี่ เอส นะครับ ถือว่าดีนะผมใช้คำนี้เลยนะครับทำไป สี่ เอส ดังนั้นน่ะก็มองว่า โอ้โห เจ้าตัวทำผลงานได้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะครับสำหรับยูโกะวาดะกลับมาถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะณชั่วโมงนี้ วาดะคือตัวหลักคู่กับมาอยู่แน่นอนนะครับส่วนหนึ่งคนอาริมิยาเบะนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมบอกมาแล้วว่าหลายคนก็สงสัยว่าเฟอร์ฮันอักบาร์ทำไมถึงชอบ ผมว่าอักบาร์อาจจะชอบในเรื่องของความแข็งแรงของอาริมิยาเบะผมถามว่า basic อื่นๆเนี่ยผมว่าอาริมิยาเบะไม่ไม่ได้แตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นที่เขามีไม่ว่าจะเป็นยามาดะหรือว่าอารากินะครับแต่ความคล่องตัวความอึดความสู้ ผมว่าก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเธอมีเชื้อสายไนจีเรียนด้วยมันก็อาจจะมีเรื่องของยีนที่มันแบบ ความแข็งแรงอ่ะมันเพิ่มเข้ามาตรงนี้เฟอร์ฮันอักบาร์มักจะส่งเธอลงซึ่งวันนี้ก็ลงแล้วก็มีสิบแต้มนะผมว่าก็ไม่แย่นะครับไอรินี่มีเสิร์ฟ ace ไปด้วยนะครับสำหรับเกมนี้มี ace ไปสอง ace นะครับทำเกมบล็อกได้กับบล็อกได้ทั้งหมดครั้งหนึ่งแล้วกันบล็อกได้ไม่เยอะเกมนี้บล็อกยากนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าเธอทำได้ดีนะครับมีสิบแต้มและอีกหนึ่งคนที่วันนี้ลงมาก็คือโยชิโนะซาโตะอันนี้แหมแอบบอกเป็นขวัญใจผมเล็กๆนะ ก็ชอบเป็นธรรมดาซาโตะเนี่ยผมก็ ชอบเป็นแบบพิเศษแล้วกันแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าข้างอะไรก็วันนี้เป็นวันที่ซาโตะรับบอลค่อนข้างจะ แหกใช้คำนี้แหกเลยรับบอลไม่ดีแต่ว่าก็คือได้เพื่อนช่วยแล้วก็สามารถกลับมาสู่เกมได้ ก็นั่นคือรายละเอียดของฝั่งญี่ปุ่นที่ผมมองเห็นนะแต่ถ้าเพื่อนๆแบบ มีในเรื่องของ ความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ก็ลองส่งมาได้แล้วกันสำหรับคู่นี้ครับส่วนตัวที่ลงมาเล่นบ้างสลับก็มีอีวา อีวาซาวะนะครับที่ลงมาบ้างหรือว่าเป็นทางด้านของคิตามาโดะนะครับก็ลงมาสลับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกับเกมมากคิตามาโดะนี่ก็มีไปหนึ่งแต้มนะ ภาพรวมครับผมว่าญี่ปุ่นเกมนี้ชนะด้วยด้วยความเคี่ยวมากกว่าเนเธอร์แลนด์ดีนะผมใช้คำว่าดีเลยเพราะเนเธอร์แลนด์เองก็มีตัวทำแต้มดีๆอย่างอ่ะวันนี้ก็เป็นดัมบลิงใช่ไหมกดไปยี่สิบเอลินซิมเมอร์มันซัดไปสิบแปดมาริเจสเปอร์สิบสามนิก้าเดราโรฟสิบสองสตาร์สิบสองดังนั้นมันมันแต้มไม่น้อย แต่ความเคี่ยวนะครับก็ต้องบอกญี่ปุ่นเหนียวจัดเหนียวจริงบ่นมาตั้งแต่เกมที่เจอกับไทยแล้วนะครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นในคู่แรกที่นำมาฝากกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปคู่ต่อไปผมขออนุญาตฝากหน่อยละกันก็พูดกันมาหลายทีแล้วเนาะตัวผมเองเนี่ยก็ ค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนดึกเพื่อนๆก็เลยไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วก็ลองใช้จนแบบผมรู้สึกว่า เออก็ได้คุยกับแบรนด์ดูก็เลยเออน่าจะลองแบบ มาบอกกับเพื่อนๆหน่อยละกันว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าผมเป็นคนนอนยากด้วยความที่ผมทำงานเนี่ยเลิกดึกบ้างนะครับบางทีก็เลิกเช้าแล้วแต่ก็เลยไปเจอตัวนี้นะครับก็จะเป็น ซี บี ดี Capsule นะครับผมก็ใช้เองอะเนี่ย Dip ซี ดี ซี ซี บี ดี Capsule นะครับ ก็กินง่ายนะครับก็เนี่ยมีแคปซูลออกมาแบบนี้เลยก็ผมก็อาศัยกินก่อนนอนนี่แหละซึ่งผมได้ทดลองมาที่ผมทดลองเองนะก่อนที่จะมาบอกเพื่อนๆเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ว่าเอ้ยมันจะดีจริงหรือเปล่าแต่เออลองดูแล้วก็หลับง่ายจริงตื่นมาก็สดชื่นสดใสนะครับผมมีปัญหาในเรื่องการนอนนอนแบบนอนช้านอนแบบเช้าอะไรเงี้ย ก็ดีนะครับซึ่งอยากให้นำนำเพื่อนๆใครที่นอนยากนะที่เป็นแฟนกีฬาดูกีฬานู่นนี่นั่นเนี่ยลองดูนะตัวนี้ผมว่าน่าจะดีนะครับสำหรับ Dip ซี บี ดี Capsule ก็ช่วยในเรื่องการนอนหลับก็ลองสแกนตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้วยใต้คอมเมนต์นะครับก็นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆช่วยคุณหลับง่ายแล้วนะครับคุณก็ยังจะได้นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับหรือว่าช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับก็น่าจะทำให้ผมได้ไปทำคอนเทนต์อะไรดีๆมากขึ้นด้วยแหละครับแล้วก็อยากให้ทุกคนหลับสบายทุกๆวันแบบรวดเร็วนะครับฝากไว้นะครับลองไปกดลิงก์กันได้นะครับหรือว่าสแกนตรงนี้เลยก็เข้าไปสอบถามเรื่องราวรายละเอียดได้นะครับใช้เองดีจริงครับ เอาล่ะทีนี้เรามาว่าคู่ต่อไปดีกว่านะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่จริงๆผมกะเกณฑ์แล้วว่ามันน่าจะเร็วนะครับพอเร็วปุ๊บเนี่ยเวลาผมบรรยายมันก็จะต้องเสร็จเร็วมันก็จะต้องมีเวลาในการพูดคุยเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ไปไล่เรียงกันสำหรับคู่นี้นะครับเกมระหว่างอิตาลีกับโปแลนด์ครับ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ มาเนี่ยอิตาลีก็ ผมบอกแล้วว่า line up ของเขาไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับซึ่งแน่นอนเกมนี้เนี่ยใช้ตัวเดิมครับอเลเซียออโรแอนนาดาเนซี่สเตลล่าเนอร์วินีมาลาเอมซิลล่าพาล่าเอโกนู รวมถึงซาร่าฟานะครับ ริเบโลก็เป็นทางด้านของโมนิก้าดิเจเนโรชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ ก็เล่นไล่อัดไปแบบสบายๆเลยครับเกมนี้อิตาลีก็ชนะไป สามศูนย์ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเซตแรก ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบแปด ไล่เรียงกันไปตามเซตนะครับดังนั้น <coughs> ผมยังบอกที่บอกว่าอิตาลีเนี่ย ไม่มีอะไรจะวิจารณ์จริงๆนะครับซึ่งจริงวันนี้ตัวแปรสำคัญของโปแลนด์ถ้าจะสู้อิตาลีได้นะครับมันขึ้นอยู่กับมักดาเลนาซีเชียก ซึ่งวันนี้ซีเชียกเองเธอเล่นได้ไม่ดีนะครับ ตีไม่คมแล้วก็โดนเจาะในเรื่องของเกมรับเยอะนะครับซึ่งซีเชียกเองเนี่ยแม้ว่าไม่ดีไม่ดีนะที่ผมบอกเนี่ย เธอก็มีแต้มเยอะอยู่เหมือนกันนะ สำหรับซีเชียกเนี่ยมีถึงสิบห้าแต้มนะครับเอกนูเนี่ยกดไปยี่สิบนะครับสำหรับคู่นี้ <coughs> ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า อิตาลีมัน perfect จริงๆ ผมไล่เรียงเงี้ยด้วยอิตาลีเนี่ยจริงๆ ถ้า stat ในเกมนี้นะ คือเกมบุกของเธอเนี่ยได้ไป สี่สิบแปด แต้ม มีบล็อก แปด ซึ่งถามว่ามันต่างจากโปแลนด์มากไหมโปแลนด์ก็บุกได้ สามสิบเจ็ด บล็อกได้ เจ็ด ไม่ได้ต่างนะครับ แต่สิ่งที่ต่างคือ opponent error ก็คือฝั่งที่โปแลนด์เนี่ยตีเสียกับอิตาลีถึง สิบเก้า แต้มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆเนี่ยโปแลนด์ไม่ได้เป็นรอง แต่เรื่องของเกมบุกนี่แหละ มันสำคัญแต่ละเซตจริงๆนะครับ โดยเฉพาะพาราโกนูเนี่ยวิธีการเล่นของอิตาลีเองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เล่นไปตามระบบระเบียบนะครับ แล้วก็คิดไม่ออกบอกเอกนูนะฮะเอกนูเนี่ยเวลาขึ้นแต่ละทีเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รู้จะรับยังไง อันนี้อันนี้ถ้าเป็นผมนะในมุมผม คือเธอเลือกตีในมุมที่แบบเลือกได้ อันนี้มันผมมองว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะตัวแบบพิเศษจริงๆอ่ะก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเพราะว่าคือเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบสูงโดดสูงยาว แต่ว่าเรื่องสปริงข้อเท้าหรือวิธีการตีเนี่ยเอกนูผมยกให้ว่าเออเธอเก่งจริงๆนะครับ ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่กดไป ยี่สิบ แต้ม ส่วนอีกหนึ่งคนที่ผมมองว่าเฮ้ยช่วยทีมได้ดีมากๆนะครับ นั่นก็คือทางฝั่งของมาเรียมซิลล่า ซิลล่าช่วยยังไง ส่วนตัวผมเนี่ยซิลล่าเนี่ยช่วยในเรื่องเกมรับ รับบอลแรกดีมากนะครับ ถ้าเราดูในรายละเอียดเนี่ยอิตาลีเนี่ยคือรับบอลแรกดีมาก และมันช่วยเพื่อนอ่ะกลับมาทำเกมรุกได้นะครับ ส่งต่อให้กับอ่าไอเซียออโรได้เซตได้แจกได้ได้ป้ายได้มานะครับ ก็ถือว่า perfect จริงๆนะครับ อีกหนึ่งคนของอิตาลีที่ยังไงก็ต้องชมว่าดีอ่ะ <coughs> เพราะผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ซี้กับแฟนชาวไทยแล้ว ก็คือซาร่าฟา ซาร่าฟาเนี่ยจริงๆโดดเด่นมาตั้งแต่ผมเอาจริงผม VNL ปีที่แล้วที่ผมได้บรรยายเนี่ยผมว่าเป็นปีแรกที่เราได้เห็นเธอ เพราะว่าตอน สองพันยี่สิบสาม ผมอยู่ก็ก็ไม่ได้เล่นนะครับ แต่โอ้โหพอมามา สองพันยี่สิบสี่ โอ้โหตัวนี้แจ้งเกิดซาร่าฟาเล่นดีบล็อกได้บอลเร็วมีความเร็วได้อ่านทางเก่งนะครับ ก็เลยกลายอิตาลีแบบโคตรจะมีทีมที่ perfect ในมุมผมนะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยถ้าผมไล่เรียงรายชื่อจริงๆเนี่ย <coughs> ตัวที่ลงอะนะออโรดาเนซี่เนวินี่สเตลล่าเอกนูฟาดีอยู่แล้ว ตัวลงมาเปลี่ยนนะคัมบี้นี่เรารู้จักเราเล่นกันมาหลายยุคหลายสมัยนะครับลิเบโรอยู่เฟซิโนติดมาเอาต้องยอมรับว่าเป็นรอนดิเจเนโรก็คงไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ส่วนโอโมโรยี่อยู่ในทีมมานานแล้ว แต่เกมนี้ไม่ได้สัมผัสเลยนะครับจิโอวานินี่นี่คือตัวใหม่ที่บิลาสโกเองน่าจะเอามาขยับสับเปลี่ยนเล่นกับเนวินี่ในการสับเปลี่ยนแต่ละแมตช์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนบีหลังที่ตอนนี้ต้องเรียกว่าใช้เวลาไปก่อนสำหรับทางด้านอันโตรโปวาก็โอนสัญชาติมาจากรัสเซียเนาะก็ เรื่องส่วนสูงดีอยู่แล้ว แต่เขามองว่าตัวนี้เนี่ยจะปั้นมาสลับ แบ่งเบาภาระพาวไล่กนู ซึ่งบอกว่ามีโอกาสทำได้ เพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่ตีคมอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทางด้านของบิลัสโกจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเส้นทางตอนนี้ผมมองว่าฝั่งของอิตาลีเนี่ยผมว่าสดใสเลยนะครับ ตามสายตามนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าดูจริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเข้าไปรออยู่แล้ว ไปรอพบชนะระหว่าง สหรัฐจากตุรกีนะครับ ส่วนอิตาลีเนี่ยเข้าไปรอเจอผู้ชนะระหว่างบราซิลฝรั่งเศส ซึ่งบราซิลหรือฝรั่งเศสเนี่ยเอาจริงๆนะตอนนี้อิตาลีเจอใครก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับอิตาลีครับ ขอให้มาเถอะอิตาลีจัดให้แน่นอนนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้คลิปนี้คุยหลังเกมนะครับ ต้องบอกว่าอิตาลีโคตรปังอัดโปแลนด์อยู่หมัดสาวญี่ปุ่นเหนียวไม่ไหวทำสาวส้มต้องกลับบ้านจริงๆนะฮะ ก็ไล่เรียงกันประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมใส่คอมเมนต์มาได้นะครับ มาพูดคุยติดตามแล้วก็มารับชมกันได้ในทุกๆวันกับต้องพัทนีนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปสั้นๆ บางทีผมอาจจะไปลงทาง TikTok ก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ มีทุกช่องทางเลยนะครับ ต้องเองก็พยายามใส่ไปด้วยนะครับ ก็ทางนี้จะเน้นคลิปยาวแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนๆจะเป็นสไตล์แบบดูเรื่อยๆเนาะ ก็ทางอื่นๆก็อาจจะเป็นสั้นๆลงมาหรือว่าจะซอยไปนะครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกด Super Thanks กดไลค์กดแชร์ติดตามหรือว่าช่องทางอื่นๆก็ให้ของขวัญกันมาได้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆ ก็จะติดตามวอลเลย์บอลไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยสไตล์ของผมนั่นเองฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.